ครับสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะครับผมทีมงานนาซาประเทศไทยแม่นบ่ครับ โอเคนะครับผมนี่นะครับสร้างเหลี่ยมไหมว่าสร้างเหลี่ยมนะครับ สร้างเหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพอยู่หุ่นนะครับผมนี่นะครับช่างเหลี่ยมนะครับโทรหางหลอดแต่เดือนที่แล้วนะครับภาพปฏิมา <laughs> นี่คือช่างเหลี่ยมนะครับนี่นาซาประเทศไทยนะครับ ฮะเป็นจังใดเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนะครับได้คิวไหนครับ
คิว3ครับผม
คิว3โอ้ว้าวนะครับคิว3
กล้องไม่ซุ่มดีอยู่
ซุ่มดีแบบชัดเจ๋วเลยนะครับ เห็นหอดรูคุ้มขนพุ่นแล้วนะครับผม ผู้สาวใด ผู้สาวลุงบ่เรื่องใด ผู้สาวลุงหลอดนะครับลุงหลอดมีแต่เมียน้อยนะครับผู้สาวบ่มีนะครับผมเมียน้อยลุงหลอดขายลอตเตอรี่ยางทวนๆอยู่แถวคันแท่หน้าพุ่นนะครับ <laughs> นี่นะครับคือสร้างเหลี่ยมนะครับนาซาประเทศไทยนะครับผมปีนี้เขาก็ออกบางแรกมาเนี่ย บางแรกมันบ่แหกหมานเลยนอนอิ่มบ่ นอนได้จักมือแล้วบางเมีย
อิ่มโง่ข้างครับ
<laughs> 10 เมษา โอ้โหนะครับ10 เมษานะครับกับประมาณ10 10 20 18 มือแล้วนะครับผมมา นอนอิ่มนอนเต็มนะครับผมมามือนี้มาสู่พระชัยชนะนะครับ
บ่หลายเจ็บคอ
บ่หลายเจ็บคอหวานเจี๊ยบนะครับ ลุงหลอดบอกเลยนะครับปีนั้นนะครับ ปีก่อนเนาะได้แชมป์นะครับผมมานาซาประเทศไทยแม่นบ่ นะครับผมพี่บาทได้ครบ นะครับสุดยอดนะครับที่ลี่ นี่นะครับโอ้สร้างบั้งไฟขึ้นรูปรอแท้นะครับอายุหน่อยพร้อมนะครับ
แม่นนะครับ
ว่า
ตัวนี้คู่ค่อยไล่ออกจากโรงเรียนแหละคือคันมาอยู่มือมันป้าตองนะครับ
บ่
คู่อีก
นี่ก็คู่บ่ครับโอ้เป็นคุณคู่นะครับ
เห็น
เอาจะได้เห็นนะ เห็นแท้เดี๋ยวหลอดตัดออกให้ก็ได้ บุ้ยหวานเตรียบนะครับผม
ป้องกันแชมป์
นะครับ
แชมป์ได้4 ปีที่แล้ว
นี่คือนาซาประเทศไทยนะครับผม เหลือแต่หมานนะครับมือนี้นะครับผมสร้างเหลี่ยมเพิ่นบอกว่าเหลือแต่หมานนะครับหวานเจี๊ยบๆนะครับผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับทีมงานนาซาประเทศไทยรับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับสายสู้เรารู้กัน 80% ผ่านไปนะครับบนฐานคือนาซาประเทศไทยนะครับเลขกำกับพัสดุนะครับ70 80นะครับไป200นะครับผมห้ามเล่นการพนันนะครับ
ที่มันไฟเบิดอยู่ดอก ทำเวลาครับทำเวลาครับ
โอ้ปกหลายนะครับเพิ่นก็แกะออกล็อก6ปก5นะครับล็อก5ปก5เลยนะครับ
จอดจันขาวจอดจันขาว
รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับพี่เลี้ยงคนสุดท้าย
มันหลายแล้ว
นะครับทีมงานนาซาประเทศไทยนะครับมาสู่เพื่อชัยชนะนะครับมื้อนี้นะครับบอกพี่บอกน้องนะครับผม
มันหลายครับพี่น้องบังไฟบังไฟ
ขอให้โชคให้มันนะครับขอให้หวานเจี๊ยบๆนะครับมื้อนี้นะครับกับทีมงานนะครับ นาซ่าประเทศไทยนะครับผมเหลือแต่หมานนะครับ
ก็ต้องแบบนี้นะครับ
พี่เลี้ยงคนสุดท้าย
บังต่อไปก็ให้ได้รูปลักษณ์แบบนี้เด้อนะครับ
ถอยหลังแลนลงจากฐาน ไปแล้วนะครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
<laughs> บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน
พี่น้องขยับ
บอกกล่าวแม่นางน้อยธรณี
ขยายออกนะครับบังไฟบังนี้เป็นบังไฟเก่ายับออก
ไกลๆนะโอ้โห FC
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอให้ทีมงานนาซาประเทศไทยจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป อย่า
ว้าย
โอ้ย
มาคืออื่นคือโอ้ยเหลือเว้ย
มันคือไปทางขางทางชันขนาดล็อกคักๆก็ถอดไว้
ไปทางเปนะครับ ออนเอเล่นะครับผม <laughs> ไปออนแลนหนีเลยนะครับ
โอ้ยมาคืออืดคือนิ่มคือนวลกันจะรอดทีด้วย
โอน อืด นิ่มนวลนะครับผมมา ออนครับ
ครับว่ามันมียีม่วงใหญ่เฮือน
<laughs> ไม่ใช่ม่วงใหญ่เฮียน
นมโตไหล
ไหล ไหลเรียบร้อยดีนะครับถ้าไหลลักษณะเช่นนี้นะครับผม ผ่าทาเสียที่แล้ว
ครับเริ่มโยกเริ่มเบรกในองศาที่บอสูงครับ
เบรกในองศาที่บอสูงนะครับผมโอบังไฟนะครับผ่าทาเสียที่แล้วนะครับ เบาต่ำๆนะครับ
ถอดไว้
รอลุ้นกันไปนะครับ
ครับ
ไม่ไหวไม่ไหวหนักเลยนะครับระดับไม่พอนะครับนาซาประเทศไทยนะครับให้กำลังใจอาจารย์สางในบังต่อไปนะครับรอเวลาจริงเลยนะครับ
เป็นอย่างไร ครับที่ กับคือสีบ่ไหวดอกนะครับ
เชิญรับประทานนะครับผมเบาได้แต่ไม่สูงครับเบาได้ตำๆนะครับ
ครับกำลังสีหลุดจากก้อน่ขาวมาด้านใต้ของเสาโทรศัพท์สองสายนะครับสองเสานะครับ
บาง เสาโทรศัพท์มันไปไกลนะครับลุงหลอดกะ
ครับสวีทหาง
เมื่อยแอแลดนะครับผม
บ่ต้องสืบนะครับ
เบาเป็นเบานะครับ
ปีศาจหางคือกันแต่บ่สูงครับ
ปีศาจหางแต่บ่สูงนะครับ
ครับระดับพอนะครับระดับไม่พอนะครับ
ซุ่มติดนกบางหันนึกวานบางไฟนะครับ <laughs> ตามลงมา
ยังทำเวลาครับ ตามลงมา
ตึงเสียงดังป๊อก
230 คะแนน
230คะแนนไม่ผ่านนะครับโอ้หาอีกจัก40เพิ่งได้นะครับ8หาอีกจักเท่าใดนะบางหันนี่ <laughs> โอ้คัดขึ้นตรงนี่หวานเจี๊ยบเลยครับยี่ห้อหางนี่ดีมากๆแล้วนะครับ
ขึ้นตรงนี้อุ้ยดีเลยแต่มันไหล
บ่เป็นหยังนะครับรอลุ้นรอเชียร์ในบังต่อไปขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ